นึกว่ากลัวคนไม่กลัวอยู่ข้างเวทีกำลังจะขึ้นมาพบกับพี่น้อง เอาหรือยัง พร้อมหรือยัง เอาเสียงดังอีกหน่อยเอาหรือยัง พร้อมหรือยัง เอาอย่างนั้นปรบมือต้อนรับหมูไม่กลัวน้ำร้อนครับพรศักดิ์ ศรีละมุลครับพี่น้องครับ
พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย หลับหรือยัง แน่ใจนะ ขอเสียงดังๆหน่อยสิ ด้านหลังหลับยัง ขอเสียงด้านหลังหน่อย ขอเสียงดังๆ พี่น้องที่เคารพ เพื่อนร่วมรบทั้งหลาย พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ ผู้ใหญ่ที่เคารพรักที่สี่เสาเทเวศฟังทางนี้ เมื่อคืนขึ้นมาดึก และคืนนี้ก็จะทำหน้าที่ในเวลาเดิม ทราบว่าเมื่อคืนท่านกลับมาจากสโมสรกองทัพบกแล้วเหนื่อยไม่ได้ฟังคุณหมูเขาพูดว่าอย่างนั้น วันนี้ก็จะมาพูดกรอกหูให้ฟังนั่งจิบกาแฟดีๆพลเอกเปรมติณสูลานนท์ฟังทางนี้ เมื่อคืน ท่านไม่ได้ฟัง ผมก็เลยฝันว่า พลเอกเปรมติณสูลานนท์ตายไปแล้ว ที่แท้ยังไม่ตาย ไม่ตายก็ดี นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ท่านก็ได้รู้ว่าพลังและฤทธิเดชของพี่น้องคนเสื้อแดงน่ะมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน ประวัติศาสตร์ของประชาธิปไตยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2475 เป็นต้นมา แผ่นดินนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาอย่างน้อย หลายครั้ง10 กว่าครั้ง แต่มีการปฏิวัติครั้งเดียวที่เกิดขึ้นในประเทศไทย คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ในปี 2475 เปลี่ยนแปลงจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย นั่นคือมีการปฏิวัติครั้งเดียวเกิดขึ้นในประเทศไทย และก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยมีแต่มีการรัฐประหารปรับปรุงโครงสร้างครม.รัฐบาลและก็แก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ในไม่อีกกี่วันข้างหน้านี้ การปฏิวัติครั้งที่สองจะเกิดขึ้นในประเทศไทย ในวันที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินชี้ขาด รัฐบาลและนายกยิ่งลักษณ์โดยการปฏิวัติของประชาชนคนเสื้อแดงทั้งประเทศพี่น้อง พี่น้องที่เคารพ เมื่อวานเนี่ย ผมพูดเล็กๆไป บอกว่าผัวคนที่หนึ่งของพลเอกเปรมชื่อนั้นคนที่สองชื่อนี้ จะเป็นจะตายกันมาให้ได้ รับไม่ได้ จะรับได้ยังไงล่ะครับก็ผัวของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่เป็นนักร้องนั่นน่ะ ไอ้หนุ่มเสกอะไรนั่นน่ะโกงแบงก์กรุงเทพไป500 กว่าล้าน แต่ในขณะเดียวกัน ผัวคนที่สองของพลเอกเปรมที่ชื่อว่าไอ้จิ๋วหรือนักมวยชื่อว่าไอ้จิ๋วนภาเกียรติวันชัยคนโคราชนี่แหละครับตกระกำลำบากร้องเป็นนักร้องคาเฟ่อยู่ณปัจจุบัน พลเอกเปรมยังสองมาตรฐานในเรื่องของครอบครัวและมันจะเป็นผู้นำประเทศได้อย่างไรกัน พี่น้องครับ ผมก็บอกอีกว่า ผัวพลเอกเปรมคนปัจจุบันเนี่ยชื่ออะไร โอ้โหพี่น้องครับจะเป็นจะตายกันทั้งพรรคเมื่อวานผมไม่ได้พูดถึงพรรคประชาธิปัตย์แม้แต่แอะเดียว แต่แต่ละคนออกมาไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้และไอ้อี้ผมก็ไม่ได้พูดถึงผมพูดถึงแต่ไอ้บูบี้ แต่คนที่พูดชัดเจนชัดถ้อยชัดคำว่าคนที่เป็นผัวพลเอกเปรมคนปัจจุบันเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ชื่อที่พลเอกเปรมพูดถึงตลอดเพราะท่านระลึกถึงตลอดว่าสอนตัวเองและบอกตัวเองว่าชีวิตนี้พลเอกเปรมเกิดมาเพื่อแทนคุณแผ่นดินเท่านั้น แต่คำพูดนี้ผมไม่ได้พูดเลยซ้ำไป น้องผมมันพูดพิพัฒน์ไทยไพบูลย์ และผมไม่ได้พูดว่าไอ้อี้แทนคุณเนี่ยเป็นผัวพลเอกเปรมสักหน่อยหรือมึงจะเดือดเนื้อร้อนตัวหรือมึงเป็นจริงไอ้อี้ ก็เท่านั้นนะ จริงเท็จจริงความยังไงก็ผมก็พูดเป็น ใบ้หวยไปแล้วแต่คนมาตอบคำถามหวยตรงนั้นก็คือพิพัฒน์ไทยไพบูลย์ พี่น้องครับ ไอ้เรื่องอย่างนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน ผิดฝาผิดฝั่งผิดเพศอะไรขึ้นมาก็ไม่ได้ว่า ผมก็เพียงแต่บอกว่าพลเอกเปรม ปัจจุบันและผัวในอนาคตนี่ทราบว่า เมียงมองมองมาถึงจ่าประสิทธิ์แล้วหรือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ท่านชอบของดำแล้วหรือพลเอกเปรม เอ้ยอย่างนี้ไม่ได้
เป็น ใบ้หวยไปแล้วแต่คนมาตอบคำถามหวยตรงนั้นก็คือพิพัฒน์ไทยไพบูลย์ พี่น้องครับ ไอ้เรื่องอย่างนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันผิดฝาผิดฝั่งผิดเพศอะไรขึ้นมาก็ไม่ได้ว่า ผมก็เพียงแต่บอกว่าพลเอกเปรม
ไม่ได้ครับท่าน เสียสถาบันของความเป็นเกย์เป็นตุ๊ดหมดเดี๋ยวไอ้เสรีมงคลทามันจะโซ่ร้องศาลรัฐธรรมนูญเอานะ ไอ้เรื่องอย่างนี้นะครับผมว่าเฮ้ย มันถึงบ้านเมืองมันถึงวิปริตอาเพศพี่น้องดูสิครับเมื่อหลายวันที่แล้ว น้องชายฆ่าพี่ชายตายเมื่อวานคืนฆ่ากันยกครอบครัวเพราะแย่งมรดก หน้ามันแผ่นดินมันวิปริตผมก็เลยถึงถามว่า มันมีเพลงอยู่เพลงนึงว่า ฟ้าลิขิต แต่ผมบอกว่าในวันนี้
แผ่นดินมันวิปริต
บอกพี่น้องคนทั้งประเทศว่า
ผมก็เลยถึงถามว่า
ฟ้าไม่ต้องมาลิขิตคนชีวิตคนเสื้อแดง
มันมีเพลงอยู่เพลงนึงว่า ฟ้าลิขิตแต่ผมบอกว่าในวันนี้บอกพี่น้องคนทั้งประเทศว่า ฟ้าไม่ต้องมาลิขิตคนชีวิตคนเสื้อแดง คนเสื้อแดงจะลิขิตตัวข้าเอง พี่น้องพร้อมไหม เยอะเย้ยฟ้าสักครั้งหนึ่งได้ไหมพี่น้อง ให้รู้ใช่บ้างว่าไผเป็นไผ มีข่าวเล็กๆให้พี่น้องได้พึงทราบ ไอ้ทหารมันบอกกูจะมาประกาศ กฎอัยการศึกจะรัฐประหารพ่อมึงสิไอ้เลมึงฟังทางนี้ เวลานี้มีพระราชโองการเล็กๆในเรื่องของทหารรักษาพระองค์ พี่น้องคงจะทราบ ในเวลานี้เนี่ยกองทัพทั้งหลายสี่เหล่าทัพ หน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อการรักษาพระองค์หรือรอ.กองพลกองพันที่เกี่ยวเนื่องกับการรักษาพระองค์นั้น มีพระบรมราชโองการ เรียบร้อยแล้วก็รับราชโองการแล้ว ว่าผู้ที่มีอำนาจในการกำกับดูแลไม่ใช่ผบ.เหล่าทัพและผบ.กองทัพไทยแต่นั่นหมายถึงองค์พระบรม โอรสาธิราชพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย
มึงอย่าทะลึ่ง ผมถึงบอกทุกครั้งไง ว่าเวลานี้ คนก็คิดเข้าสู่กระบวนโหมดรัฐประหาร ผมถึงไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้นอ่ะ วันนี้ผมจะบอกพี่น้องที่นี่และพี่น้องให้ทางบ้านได้พึงรับทราบให้พึงรู้ว่า ไอ้สิ่งที่ไอ้หมูคนนี้มันพูดมาตลอดหลายวันหลายปีที่ผ่านมาเพราะรบกับพลเอกเปรมมาตั้งแต่ปี 2523 และมึงพึงรู้ไว้ด้วยว่าวันนี้เนี่ยถ้าเจ้าของบ้านเขาไม่ให้มาจากที่นี่เนี่ยพวกกูก็ไม่มีปัญญาจะมาเผชิญหน้ากับมึง มึงจงรู้ว่า ผู้ใหญ่ของไอ้หมูและคนเสื้อแดงทั้งประเทศเนี่ย เขามีฤทธิ์เดชมีอิทธิฤทธิ์นะเว้ยเฮ้ย สู้ไหมล่ะ เอากับมันสักตั้งมาพี่น้องที่เคารพ จริงๆให้ตายผมอยากจะให้บัลลังก์ศาลรัฐธรรมนูญมันประชุมกันวันพรุ่งนี้เลยเราจะได้ไม่ต้องกลับ ฉลองกันวันสงกรานต์นี่เลย ได้รู้กันทันทีว่าคนเสื้อแดงนี่ไม่เคยขยาด วันนี้หลายคนบอกว่าเรามา 20,000 20,000 ก็ 20,000 กูก็ไม่ได้ว่าแต่กูจะไปรบกับกองทัพมึงนั่นแหละ6,800,000ดูสิว่าใครว่ามีตีนมากกว่ากัน พี่น้องจงฮึกเหิม จงบอกให้พี่น้องจงลุกขึ้นมาสู้ ว่าวันนี้ ขวัญและกำลังใจอย่างน้อยที่สุดเนี่ย พี่น้องคนเสื้อแดงมีทหารที่เรียกว่าแตงโมเวลานี้ไม่ใช่ เวลานี้ในกองทัพทุกเหล่าทัพมีทหารที่เคียงข้างพี่น้องประชาชนเกินหนึ่งเรียกว่าทหารราชวัลลภ พี่น้องพอใจไหม สิ่งที่ผมพูดเป็นปริศนามาโดยตลอดมันมีคำตอบเมื่อวานกับวันนี้แล้วไง ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เราสู้อยู่เนี่ย ไม่ได้สู้กับไอ้เทพแล้วครับพี่น้องทั้งหลาย ไอ้นี่มันเด็กๆระดับอนุบาล อนุบาลจริงๆแต่ผมก็ไม่ทราบว่าจะมีเทพไหนอีกนะครับที่เราจะต้องสู้แต่ต้องสู้กับไอ้เทพนี่แหละ มันน่าจะสู้กับพรเทพหรือเปล่าก็ไม่ทราบ หรือว่าจะสู้กับเทพโพงามก็ไม่น่าจะใช่ หรือว่าจะสู้กับสุเทพสีใสหรือก็ไม่เชิงเพราะนั้นตายไปแล้ว แต่พี่น้องจงฟังไว้เป็นปริศนาว่าแผ่นดินนี้จะสงบสุขไม่ได้ ถ้าเราไม่กำราบ ไม่ปราบปรามไม่ออกมาปกป้องอธิปไตยไม่ออกมาปกป้องราชบัลลังก์ คนที่ชื่อไอ้เทพเนี่ยมันก็จะต้องใหญ่คับฟ้าพี่น้องยอมหรือไม่ ยอมได้ไหม ถ้าไม่ยอมพี่น้องจงพึงรับรู้ ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ไม่กลัวนะกลัว เขาบอกไอ้หมูมันไม่กลัวใครไม่ใช่ไม่ มันกลัวทั้งนั้นแหละครับ พระสงฆ์องค์เจ้าก็กลัวใครบ้างอะเกิดมาแล้วไม่กลัวตายพี่น้องกลัวตายป่ะ แน่ใจนะ ผมยังคุยกับคุณจตุพรเลยคุณจตุพรบอกว่าพี่น้องจะออกมาร่วมรบ กับคุณจตุพรหรือเปล่าออกมาไหม และจตุพรถามต่อว่าพี่น้องถ้าผมตายไปแล้วแล้วพี่น้องจะออกมาร่วมรบกับเพื่อนจตุพรหรือเปล่า ผมก็ถามว่าคุณจตุพร คุณปรึกษาหารือเพื่อนคุณป้างหรือยัง ก็ยัง แต่วันนี้ผมจะมาบอกให้พี่น้อง กูก้องโลกให้รู้อ่ะ ไม่ว่าใครจะเป็นใครจะตาย หมูตูเต้นมันจะยังไงกันแล้วแต่ ยังมีสมชายไพบูลย์ยังมีพี่น้องที่นี่ ยังมีหมอเหวงยังมีธิดา ยังมีก่อแก้วพิกุลทอง อย่างน้อยที่สุดก็ยังมีผัวในอนาคตของพลเอกเปรมที่ชื่อว่าจ่าประสิทธิ์ชัยศรีษะ ยังสู้ได้ โอ้โหไอ้นี่ทรนงองอาจ ด่าพลเอกเปรม ผมบอกผมไม่ได้ด่าเพิ่งว่าวันนี้หรือปีครึ่งปีผมด่ามาตั้งแต่ปี23โน่น ที่พูดถึงเนี่ยเพราะผมเคารพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ถ้าคนอื่นมาพูดถึงมาด่าหยาบๆคล้ายๆเสียๆต่อพลเอกเปรมเนี่ยผมรับไม่ได้ เพราะผมถือว่าถ้าพลเอกเปรมตายไปแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้จะรบกับใคร ผมจึงพยายามประวิงเวลา เมื่อวันก่อนพลเอกพิจิตรกุลวานิชล้มลงที่จริงไม่ได้นั่นไม่ได้พลเอกพิจิตร พี่น้องผมจะบอกให้พี่น้องรู้ว่าพลเอกพิจิตรจะป่วยจริงบิ๊กเสือเนี่ยป่วยจริง พลเอกเปรมติณสูลานนท์ไปเยี่ยม พี่น้องเงียบเงียบไปนะ
แดงไทยเลย
เพราะพลเอกแกทะลึ่งมากพลเอกเปรมแกทะลึ่งมากจุนจ้านอยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่อยากจะเอานั่นอยากเอานี่ ฟังให้ดี เงียบไว้เลยอย่าไปบอกต่อ จงรู้ไว้ว่าวันนั้นที่เป็นข่าวน่ะไม่ได้เป็นข่าวของบิ๊กเสือหรอกครับแต่เขากลบข่าว คนที่เจ็บป่วยในวันนั้นจริงๆก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ถูกตบโดยมือของผู้ใหญ่คนหนึ่ง เรื่องอย่างนี้ผมก็ไม่อยากจะมาพูดหรอกแต่ก็จะมาบอกว่าวันนี้เมื่อจะเผชิญหน้ากันแล้ว เรามี 20,000 ในวันนี้ ก็จะสู้กับคน6,800,000ให้มันเห็นรู้ดำรู้ดีกันไป สุเทพท้าทุกวัน ยายปองตองแปดก็ท้าทุกวัน เมื่อวานหรือวานซืน โอ้โหเห็นคู่ความผม อดีตสสจังหวัดสมุทรสงครามโดนอีกสักคดีว่าเฮ้ย คุณหนูรังสีมารอดรัศมีเธอก็ออกมาด้วยเหมือนกัน ผมบอกก็ไม่มีปัญหาเธอออกมาเถอะ เที่ยวนี้พี่น้องคอยดูเถอะ ไอ้พวกนี้ พี่น้องจงจำไว้ ถ้ามันชนะนะนอกจากจะได้มันได้ประเทศไทยไปแล้วได้ประชาอะไรก็แล้วแต่ไปนะ ไอ้ผู้หญิงบนเวทีของคปปส.น่ะมันจะได้ผัวเป็นตัวเป็นตัวเป็นตนครบทุกคนพี่น้องครับ มันจะไม่ต้องมาแลกผัวแลกเมียกัน วันนี้เรามาอยู่ในที่ศักดิ์สิทธิ์ ข้างหน้าผม เป็นองค์พระ ชื่อว่าพระศรีสักยะทศพลยานประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ ด้านหลังเราเป็นพระราชวัง มึงจงรู้ว่าถ้าคิดจะทำอะไรนี่คือชัยภูมิที่สำคัญที่สุดบนถนนอักษะ ถ้ามึงจะยิงเข้ามาก็โดนองค์พระ ถ้ายิงมาจากองค์พระ มึงคิดดูให้ดีนะเว้ยโดนพระราชวังน่ะเจ็บชั่วโคตรเห็นนะมึง เอาอย่างนั้นละ พี่น้องอย่าไปหวั่นไหวอย่าไปวิตก ผมพูดของผมก็พูดอย่างเงี้ย แต่วันนี้จะไม่พูดถึงไอ้ศาลรัฐธรรมนูญเลยไม่ได้ ปกติไอ้พวกนี้ไม่ใช่คู่รบปรบมือผมหรอก จะรันภักดีตนาคุณส้นตีนดังนั้นแหละพี่น้องที่เคารพจำผมไว้ แต่จะพูดให้พี่น้องฟังเล็กๆก็คือว่าไอ้รูนเนี่ย ก็เรียกว่าประธานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอินทจันทร์อะไรเนี่ยนะฮะ พี่น้องฟังให้ดี ผมเนี่ยบ้านก็อยู่ที่วังเหมือนกัน แต่วังหินนะครับพี่น้องครับ เสนานิเวศเนี่ยนะครับแถวนั้นจะมีซาวน่าที่สถานที่ออกกำลังกาย ของผู้ชายล้วนๆพาครอบครัวไปด้วยก็ได้ และก็มีนวดแผนโบราณ เหมือนคือนวดแผนโบราณเนี่ยมันเป็นซาวน่าเป็นสปาเนี่ยไม่มีเรื่องเซ็ก พี่น้องครับพวกเราก็ไปกันไอ้ประธานศาลรัฐธรรมนูญคนเนี้ยไปซาวน่าที่เดียวกับผมไปนวดแผนโบราณด้วยกันผมแต่ทุกคนก็ไปด้วยการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ แต่ไอ้รุนหื่นกามมาจากไหนก็ไม่รู้ไปจับนมหมอนวดแผนโบราณที่ซาวน่าแถวสี่แยกวังหินมึงรู้หรือเปล่า มึงจำได้ใช่ไหมรุน และวันนี้โอ้โห ไอ้หัวล้านเอ้ยมึงฟังให้ดี แต่ไม่ว่า แต่พึงบอกให้พี่น้องนี่ไงคนที่อยู่เบื้องหน้าของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ อย่างไอ้กประธานไอ้กปปสเนี่ยไอ้เลขาเนี่ย ชื่อสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย ก็ไม่ได้ว่ามึงจะประพฤติชั่วมาตลอดชีวิตวันนี้ก็ยังโอเค ยังพอเข้าใจได้ ว่ามึงได้สำนึกผิดสำนึกบาปเวลานี้5 จะ 6 เดือนเข้าไปแล้วจะครึ่งปีเข้าไปแล้วที่มึงมาเคลื่อนไหวอยู่กลางเมืองหลวงประเทศไทยวันนี้เรามาอยู่ที่นี่ผมก็เป็นนักสำรวจตรวจสอบก็นั่งมอเตอร์ไซค์ที่เรียนดูสถานที่ต่างๆแถวนี้ แล้วก็ได้เห็นบ้านสุเทพ บอกสุเทพเวลานี้ให้มึงรู้ไว้ด้วยว่ามึงอยู่ที่สวนลุมพินีเนี่ยชั่วโมงนี้เกือบจะเที่ยงคืนแล้วศรีสกุลมันเอาผัว คนใหม่มานอนอยู่ในบ้านที่พุทธมณฑลสุเทพ พรรคพวกส่งข่าวมา บาปกรรมมันตามสนอง ศรีสกุลเนี่ยโอ้โหก็เห็นกันอยู่ละเมื่อก่อนก็เป็นดาวจุลงจุฬาก็ว่าไป มันชั่วโดยกมลสันดานชั่วต่อชั่วมาเจอกันไอ้นู่นก็ทิ้งผัวไอ้นี่ก็ทิ้งเมียใช่ไหมอุ้มลูกจูงหลานมาเจอพอดีชั่วกันมาพอเวลานี้พอผัวไปอยู่สวนลุมเมียก็ว่าง ไม่รู้ว่าผัวคนนี้เป็นคนขับสามล้อหรือเปล่ามานอนด้วยทุกคืนเนี่ย เฮ้ยมือตกได้ขนาดมือตกเหมือนกับพลเอกเปรมยังไงอย่างนั้น พลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ย แกมายเมียงไว้อะไรไว้เยอะพอสมควร ตัวจริงตัวปลอมผมจะบอกให้ผมรออยู่อย่างเดียวเท่านั้นพี่น้องครับ รอด้วยความหวังลึกๆลังสีมาฟ้องผมมันก็เรื่องสิวๆพูดกันง่ายๆเด็กๆผมอยากให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ฟ้องแม่งผมสักทีแต่ว่าเฮ้ยถ้ามึงใจถึงอะ ใจถึงหน่อยเปรมติณสูลานนท์ สั่งนู่นสั่งนี่ให้ลูกน้องดูป้ายทหารต้องเป็นอย่างนั้นทหารต้องเป็นอย่างนี้ศาลรัฐธรรมนูญต้องเป็นอย่างนี้ มึงออกมาเลย ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำพิพากษาคำวินิจฉัยอะไรก็ว่ามึงไปทหารมึงก็ประกาศกฎอัยการศึกขับรถถังออกมาเลย ออกมาแล้วมึงจะได้เจอคนเสื้อแดงที่มีส้นตีนสีแดงเป็นล้านล้านตีนประเคนให้มึง พี่น้องพร้อมไหม พร้อมจะไปเผชิญหน้ากับเราอำมาตย์ไหม ที่จริงแล้วเนี่ยหลายคนก็พูดถึงว่าเรากำลังต่อสู้กับอำมาตย์ อำนาจของอำมาตย์ต่อไปเปลี่ยนนะ ว่ากันตรงๆนะไม่ต้องอ้อมค้อม เวลานี้กระบวนทัพของคนเสื้อแดงที่จะออกไปเรียกร้องทวงถามอำนาจประชาธิปไตยอำนาจของปวงชน เราจะไปเรียกร้องไม่ใช่ อำมาตย์ เราจะไปเรียกร้องไม่ใช่กรรมการตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือปปช.หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ แต่พี่น้องจงฟังและจงรับรู้จำไว้ให้สนิทใจสนิทปาก แปะโปสเตอร์ไว้ที่ปากเลยว่าเราจะไปเรียกร้องความจริงความยุติธรรมทั้งหมด กลับคืนมา จากพลเอกเปรมติณสูลานนท์เท่านั้น เรื่องอื่นๆไม่มี เรื่องอื่นๆปิดเรื่องอื่นๆเก็บ เราไม่ได้ไปสู้กับคนเหล่านั้น เราไม่ได้ไปสู้กับชวนหลีกภัย เราไม่ได้ไปสู้กับสุเทพเราไม่ได้สู้พวกกปปสแมวอะไรทั้งนั้นเลยทั้งปวง แต่เราจะไปทวงคืน ประเทศไทย สิทธิเสรีภาพความชอบธรรมความยุติธรรมความสามัคคีและรอยยิ้มจากพลเอกเปรมติณสูลานนท์เพียงคนเดียวเท่านั้น และถ้าท่านไม่ให้ เราก็จะร้องขอท่านเพียงอย่างเดียวที่ท่านจะสละให้ได้กับคนทั้งประเทศเพื่อให้แผ่นดินนี้มันสูงขึ้นให้แก่ลูกแก่หลานขอเพียงว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์ไปตายซะ
เอาละครับ พรศักดิ์ ศรีละมุลครับหรือหมูไม่กลัวน้ำร้อนปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งครับพี่น้องครับ